พิพิธภัณฑ์ศิลปะไม่ให้ถ่ายวิดีโอไม่ให้ถ่ายรูปข้างบน ข้างหลังเนี่ยเป็นทะเลสาบเป็นจุดที่แบบสิ่งแวดล้อมพัง ตอนนี้เรากำลังจะลงไปในทะเลสาบนะ ขึ้นได้นะ แต่ก็ระวังเอาเองละกันดูจากสภาพแล้วก็แบบมาถึงพิพิธภัณฑ์ที่เมืองนูคุส ประเทศอุซเบกิสถาน เป็นเมืองใหญ่ทางทิศตะวันตกเกือบสุดเลยของประเทศ แต่ก็จริงๆแล้วยังมีที่ราบหรือทะเลทรายยาวไปอีก แล้วก็เป็นเมืองชายแดน ระหว่างประเทศเติร์กเมนิสถานกับอุซเบกิสถานไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไร พิพิธภัณฑ์ศิลปะไม่ให้ถ่ายวิดีโอไม่ให้ถ่ายรูปข้างบนก็ไม่ต้องเข้าก็ได้อันเนี้ยค่าเข้าก็58,000ซุม เป็นบัตรนักศึกษาไงถ้าไม่บัตรนักศึกษาก็แสนนะมั้งก็แรงอยู่นะ100 กว่าบาท ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองชื่อว่าโมยนักออกเสียงภาษาอังกฤษเขียนเนี่ยเป็นเมืองที่เคยเป็นทะเลสาบมาก่อนเนี่ยข้างหลังเนี่ยเป็นทะเลสาบอารัลแล้วโดนสูบน้ำเอาไปทำฝ้ายหมดเลย จนกลายเป็นแบบแห้งแล้งพอมันแห้งแล้งคนก็ไม่อยู่กันเพราะว่าแบบมันทำมาหากินไม่ได้ เป็นจุดที่แบบสิ่งแวดล้อมพังก็คือเอาน้ำไปทำปลูกฝ้ายนั่นแหละมาดูนี่ มาดูแผนที่ ตอนนี้คือทะเลสาบจากใหญ่ๆก็กลายเป็น3ส่วนนะเท่าที่เหลืออยู่ในปี1960ยังเต็มที่อ่ะเริ่มหายสีเหลืองอ่ะเริ่มหายไปเรื่อยๆเริ่มหายจนเหลืออย่างเงี้ย <laughs> ถ้าเป็นภาพดาวเทียมก็คือแค่เนี้ย1 2 3แค่เนี้ยทะเลสาบทั้งหมดที่ใหญ่ๆกว้างๆก็ตอนนี้เราอยู่แถวๆนี้นะแถวนี้สิแถวๆเนี้ย <laughs> ข้างล่างมีเรือแต่ลงไม่ได้หรือเปล่าวะนี่ไงมีเรือแบบเป็นสุสานเรือ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปในทะเลสาบนะ ที่กลายเป็นทะเลทรายไปแล้ว เนื่องจากการสูบน้ำไปใช้กับชลประทานปลูกฝ้ายหมด คือขนาดใหญ่มาก น่าจะใหญ่แบบพอๆกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเลยนะ เนี่ยเห็นปะแต่ก่อนมันต้องลึกมากเลยนะ <laughs> คนที่ขับรถก็บอกว่า ตามแบบ มันสูงแบบหลายเมตรมากคือข้างบนนั้นนะ สมัยก่อนน้ำสามารถจู้จู้แบบมีคลื่นแล้วก็กระเด็นขึ้นไปข้างบนได้ส่วนตอนเนี้ยเราลงมาเดินบนก้นทะเลสาบได้แล้ว คือสัตว์ที่แบบว่าปลาเช่นแบบมันจะมีปลาบางชนิดที่มีเฉพาะทะเลสาบที่เนี่ยก็สูญพันธุ์เลยเนื่องจาก แห้งแล้ง แล้วก็ฝนก็ไม่ตกด้วยนะเพราะว่าแบบพอน้ำไม่มีแล้วฝนก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาล นี่คือเรือสมัยโซเวียตจริงๆ เขาบอกว่าเป็นเรือประมงอ่ะ นี่มากกว่า 6-7 เมตรได้นะเนี่ยนี่ว่า เนี่ย เรือคันนี้กว่าคือมาแค่นี้แหละมาดูแค่นี้จริงเสีย35 ดอลลาร์คือรถคันหนึ่งคัน70 ดอลลาร์มาดูแค่นี้ดีแหละที่กูไม่ plan ว่าจะมานอนที่นี่เพราะมันมีแค่นี้จริงๆทุกคนมาเพื่อดูซากเรือ แล้วก็ นอนที่คีว่า ไปดูเรือใกล้ๆ เมืองมุยยักษ์ นี่ ขึ้นได้นะแต่ก็ระวังเอาเองละกันดูจากสภาพแล้วก็แบบอย่าปีนขึ้นไปเลย เมื่อกี้เห็นกรุ๊ปทัวร์ญี่ปุ่นเยอะๆมาที่นี่จ้ะ คือจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเรือที่ตั้งตรงนี้แต่มันเป็น prop ที่แบบไปลากมาจากที่อื่นหรือว่าเป็นลากมาจากเรือที่แบบไม่ใช้งานอยู่แล้วแล้วก็มาตั้งไว้เฉยๆ หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นี่หว่านี่มันคือที่แบบผสมปูน คงอยากไปอยู่มาก แต่ขอถ่ายรูปกันนะ ทะเลสาบอารันน่าจะเป็นทะเลสาบน้ำจืดเพราะว่าเอาไปทำการเกษตรได้ต่อมา มันอาจจะโดนสูบไปจน เค็มอ่ะนึกออกปะ <laughs> สูบไปแล้วเท่าที่มีอยู่ก็เค็มก็เลยอาจจะไม่ได้สูบต่อแล้วเพราะว่าใช้อะไรไม่ได้ก็เลยเหลืออยู่เท่าที่มีตอนนี้ก็ยังอยู่ในส่วนของประเทศอุซเบกิสถานกับคาซัคสถาน แต่ในส่วนของคาซัคสถานเห็นว่าแบบอนุรักษ์ไว้แล้วนะคือแบบจะไม่ให้สูบต่อคือมึง ที่ไม่สูบต่อเพราะอาจว่ามันอาจจะเค็มไงก็เลยไม่สูบแล้ว แต่อีกที่หนึ่งที่อาจจะโดนไปด้วยกันเลยก็คือทะเลสาบแคสเปียนแต่ว่าแคสเปียนอ่ะเป็นทะเลสาบน้ำเค็ม เอาไปทำอะไรไม่ค่อยได้ นอกจากเลี้ยง ปลาสเตอร์เจียนเอาไปทำไข่ปลาคาเวียร์ โอเค เนี่ยมีเท่านี้แหละคือแบบนั่งรถมาคนละ35 ดอลลาร์เพื่อมาดูแค่นี้จริงๆ พอ เนี่ยไป นี่คือช่วงเวลา1 ทุ่ม อีก20 นาที1 ทุ่ม แต่ว่าสภาพบ้านเมืองอย่างกับ บ่าย 3 โมง